ครับวันนี้ผมจะมานำเสนออันนี้แต่ผมยังไม่บอกหรอกว่ามันคืออะไรไปดูกันในคลิปเลย <laughs> นี่คืออะไรครับ <laughs> นี่นี่คือรถวิ่งตามเส้นอ่ะไม่เชื่อเหรอ รถวิ่งตามเส้นจริงๆ อ้าว <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูวงจรกันดีกว่านะครับ แบบแรก นี่คือ แอล อี ดี ส่วนนี้คือ แอล ดี อาร์ แอล อี ดี มันจะ มันจะเป็นแบบ มันจะ เปิดไฟแล้วมันจะส่งไฟส่งแสงไปส่งแสงไฟไป และ แอล ดี อาร์ ก็มีหน้าที่ที่จะรับแสง โอเค ถ้าเกิด แอล ดี อาร์ มันจะสีดำเออในที่นี้คือแสงไม่สะท้อนแสงมันจะไม่สะท้อนในสีดำมันจะสะท้อนในสีขาว ถ้าเกิดมันแสงมันไม่สะท้อน มันก็จะหยุดล้อดูนะครับจะแป๊บนึงดูผมเรียงก่อนเรียงเรียงเสร็จแล้วโอเค สังเกตที่ล้อครับ สังเกตที่ล้อ ล้อมันหยุดหมุน ครับเมื่อกี้ล้อมันหยุดหมุนอ่ะลองเป็นข้างนี้บ้างดีกว่า ผมให้มันโดนสีดำอย่างนี้ อ่ะมามา เอามานะครับผม อ้าวใช่ครับล้อมันหยุดหมุนจริงๆหยุดหมุนนานด้วย <laughs> โอเคครับจบคลิปเพียงเท่านี้ครับเราขอจบคลิปไปด้วยภาพ ตุ๊ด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 อ้าว